ผู้ใช้น้ำประปาควรรู้ว่า คุณภาพของน้ำถูกควบคุมโดยกฎหมายความปลอดภัยครับ
เพื่อให้แน่ใจว่า สารปนเปื้อนกว่า 100 ชนิด ถูกเอาออกจากน้ำที่เราใช้ดื่ม
แต่ความเป็นจริงมีสารเคมีกว่า 60,000 ชนิด และมีสารชนิดใหม่เกิดขึ้นกว่า 7 ชนิดทุกวัน ทำให้กฎเกณฑ์ที่ใช้ควบคุมตามไม่ทัน
ในปัจจุบันมีสารปนเปื้อนอีกกว่า 124 ชนิดที่ยังไม่ถูกควบคุม
มีเยอะเลย
มะเร็ง
เราดื่มของพวกนี้เข้าไปเหรอ
พิษที่สะสมในร่างกาย
พบสารปนเปื้อนที่ใช้ในอุตสาหกรรมยาในน้ำดื่ม และไม่มีใครรู้ว่าจะมีผลกระทบกับสุขภาพยังไง
การควบคุมต่างๆที่ใช้ในน้ำดื่มคงไม่เพียงพอ
พบว่าโรงงานจำนวนมากยังผลิตน้ำดื่มที่ไม่ได้มาตรฐาน
แล้วจะตามสารพิษที่เกิดใหม่ทันได้ยังไง
ชาวอเมริกันกว่า 75% มีภาวะร่างกายขาดน้ำ รวมถึงเด็กด้วย
มีอะไรสำคัญที่ควรรู้อีกไหม
การดื่มน้ำทั่วไปไม่ใช่หนทางที่ดีที่สุดในการลดภาวะการขาดน้ำ เนื่องจากมีสารปนเปื้อนทำให้การดูดซึมเอาน้ำไปใช้เป็นไปได้ยาก
ในน้ำมีอะไรมากมายที่ดื่มแล้วเกิดโทษกับร่างกาย
แม้ว่าดื่มน้ำเปล่าทั่วไป ก็ยังไม่ดีต่อสุขภาพครับ
น้ำดื่มที่ดีต่อสุขภาพหาได้ที่ไหนหรอคะ
อะไรทำให้น้ำดีต่อสุขภาพ
มันคือไมโครคลัสเตอร์
อะไรนะ
กลุ่มโมเลกุลของน้ำที่เล็กลง ดูดซึมเข้าสู่ร่างกายได้ดีกว่า เลยช่วยลดภาวะการขาดน้ำ
และยังมีอะไรอีกไหมคะ
ค่า pH 8-9 ที่อยู่ในน้ำด่างและค่า ORP ที่เป็นลบ ต้านอนุมูลอิสระได้
น้ำที่มีสารต้านอนุมูลอิสระจะให้อิเล็กตรอนที่ใช้ขจัดอนุมูลอิสระในร่างกาย
รูปแบบการใช้ชีวิตในปัจจุบันทำให้เกิดความเสี่ยงต่อสุขภาพ ร่างกายจึงต้องการแร่ธาตุบางอย่าง เพื่อช่วยปรับสภาพภายในร่างกาย
น้ำดื่มบรรจุขวดทั่วไปส่วนใหญ่มีค่าความเป็นกรด
เพราะแร่ธาตุและส่วนสำคัญอื่นๆในน้ำถูกกรองออกหมด
เยี่ยมเลยเพื่อน
และขวดที่บรรจุอาจไม่ปลอดภัยเพราะการควบคุมคุณภาพไม่ดีพอ
ล่าสุดมีการพบสารต้องห้ามที่ก่อมะเร็งในน้ำดื่มบรรจุขวด ยี่ห้อหนึ่งที่เป็นที่นิยมด้วยครับ
อย่าลืม อย่าลืม ควรดื่มน้ำที่สะอาดและดีต่อสุขภาพเท่านั้น น้ำที่ดีต้องสะอาดเป็นด่างให้แร่ธาตุและสารต้านอนุมูลอิสระ
น้ำสุขภาพอัลคาวีวาจึงเกิดขึ้น
ใช้เทคโนโลยีล่าสุดเพื่อทำให้น้ำดื่มสะอาดและต้านอนุมูลอิสระ และคุณเป็นผู้เลือกเอง
เทคโนโลยีนี้เรียกว่า Ultra Water
ตอนที่ผมรู้ว่าเกิดเทคโนโลยีนี้ขึ้น ผมรู้ทันทีเลยว่ามันจะให้ประโยชน์ต่อสุขภาพ
พูดง่ายๆคือเอาน้ำที่ดีต่อสุขภาพกลับคืนมา
อืม
ภารกิจของเราคือให้ทุกคนได้ดื่มน้ำที่สะอาดและดีต่อสุขภาพที่สุดในราคาที่จับต้องได้